เจตูสวัสดีครับ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีค่ะเป็นจังใด คือมาไกลแท้
มาไกลมาไกล
เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางกับเจตูอย่างนี้ข่าวว่าปูมากระซิบนะครับเจตู
ไก่อยู่เด้อ
เพิ่นกระซิบแล้ว
ค่ะ
เพิ่นมาให้ตั้งแต่ตองวดพุ่นละ เจตูก็ได้
งวดที่แล้วงวดที่แล้วเว้าที่ไปที่มาให้แน่
งวดที่แล้วได้
ค่ะ
795ไปหาซื้อลอตเตอรี่ <laughs> ฮอดบ่ถูก มันถูกตั้งแต่สองตัวมันบ่ได้สามตัว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย มาขอเพิ่นใหม่ขอเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้แล้วล่ะ
จริงๆอะเลขเพิ่นเขาสองโตนั่น
เขากันเฮาตัดให้ตัดเล่นนะคือเขา
ค่ะ
แต่ว่าเจตู่เพิ่นไปเล่นแต่ลอตเตอรี่สามตัว
อืม
ก็เลยสุยซะ
เจ้าเลยบ่ได้ซ้ำ
เลยบ่ได้
อืม
795ก็ซ้ำเขาตัวเนาะ95 59แม่นบ่ล่ะ
เนาะค่ะ ตัดสองตัวเขาก็เก้าหาเขาแล้วค่ะ
แมน
นั่นแล้ว ก็ซ้ำเขาตัวซ้ำได้ตัวแต่ว่า
ค่ะ
ฟังได้ว่าอันเพิ่นให้เฮาบ่เอา คือแม่นสิว่างวดก่อนนี่ได้แล้วเนาะ
จ้า
งวดนี้เพิ่นก็เลยให้หลุดซะ เพิ่นบ่ได้ให้หลุดเด้เจ้าของน่ะซื้อบ่เป็นเว้าซื่อๆซะพี่น้อง
ค่ะ
ซื้อบ่เป็น คันซื้อเป็นนั่นได้หลายงวดวังหัน
อืม
เทิงว่าก็ว่าซะเนาะ มันเครื่องเดียวนำแน่นั่นล่ะ
ก็ให้ครึ่งหนึ่งนำ
จ้า
เออ
ก็เลยบ่
มันก็เลยใจ บ่อยู่กับโต คันว่า
ได้ไปเอาตัวใหม่บ่
มือใหม่จะเต็มเต็มเบิ่งคันมึงเต็มเต็มนี่ก็คือสิ อัดเลยวันเถาะ
จ้า
ได้อัน ก็ถามว่าได้บ่นั่นก็ได้แต่เลขเงินบ่ได้ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้แล้วเพิ่นให้มาแล้วคือ
จ้า
ให้มาจังไดงวดนี้
เก่า เพิ่นก็ให้มาคันว่าฝัน เพราะว่าส่วนใหญ่ ข่อยสินอนประมาณตี 4ตี 5เนาะ
ค่ะ
หลับตาลงคือจังคันว่ากระซิบก็สิเป็น ก็ได้คันว่าลอยมาก็ได้ ได้ยินทั้งเสียงได้ยินทั้งตัวเลขลอยมาเห็นตัวเลขลอยมานะ คือแม่นสิคิดหลายคือน้ำเลขหลายบ่เจตัง
ก็บ่ว่า <laughs> มันเป็นช่วงที่เฮาเงียบไปนิดนึงเนาะค่ะเงียบนิดนึง
<laughs> คิด แม่นมันคิดเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงเฮาสินอนพักผ่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เป็นคือจังเพิ่น แบบว่าเพิ่นบอกว่า จมเด้เจตู่สิเป็นคนมักจมปากจมคอมักเว้านอนยามนอนนี่โอ้ยสมาขาตายง่ายไว้แท้น้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยปู่เอ้ยตาเอ้ย
ต้มหาเพิ่นซั่นบ่ค่ะ
เพราะว่า จม เพราะว่ามานั่งคิดนอนคิดแล้วก็ซ้ำเจ้าของโตคนเดียวเนาะมันบ่มีหม่องปรึกษาบ่มีหยังนะ
อืม
จมไปคอยไป
แม่นจมไปเข้าไปคือจัง เบิ่งคือจังลอยองลงลงมาคือจังอั่น
อีหยังลอยเจ้
ห้วย สามโตพุ่นแล้วครับลอยต่อดากกันมาองค์ลงองค์ลงมานั่นน่ะ
ปาดลอยองค์ลงองค์ลงมาพี่น้อง
ข้อยสิเว้าอีหยังข้อยสิเว้าแขนๆจั่งซี้ล่ะคันมักก็จั่งจัดคันบ่มักเฮาก็เลี่ยนผ่าน
อืม ค่ะ
อันโตลอยมานั่นคือ 538
ฮะ
538
538
แม่นจ้ะ
ลอยมาองค์ลงบ่ค่ะ
ลอยมาองค์ลงแต่ว่าข่อยเลขชุดนี้ข่อยซื้อนำได้เป็นประมาณ 4-5 งวดแล้วบ่ออกจักเที่ย
อืมตัวนี้ติ
538กับ75นี่ข่อยซื้อนำมาได้ 4-5 งวดแล้วบ่ออกจักเที่ยข่อยเลยมาคิดว่าคือแม่นสิออกงวดนี้
จ้ะ เพิ่นสิให้ของขวัญปีใหม่บ่เนาะ
แม่น75กับไอ้75กับ538นี่
มันเป็นจังไดเจมันลอยมาบ่
ลอยมาโตทออีหยังเนี่ย ก็เลยว่า มันข่อยคิดนำเลขหลายบ่คือจั่งใดเพราะข่อยคิดนำอีหลีเลข538เนี่ย ข่อยคิดนำคักอีหลีเจ้
บัดนี้ฝันลอยๆมาบ่คือจังได
มันเป็นคือจั่งแบบว่าเฮาเคลิ้มไปแหน่สิหลับแหน่สินั่นแหน่เพราะว่า
ค่ะ
ข่อยเป็นคนมักจมปากข่อยแต่กี้เคยได้ยินแต่มาล่างพอว่า
อืม
อันนอนจมปากจมคอแล้วบัดที่นี่มันสิได้เลขสามโตเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้ค่ะ
เพราะว่าเฒ่าพ่อนั่นมาล่างพ่อนั่นเพิ่นสิถูกลอตเตอรี่รางวัลที่3รางวัลที่2รางวัลที่1ตลอด
ค่ะ
เพิ่นให้จมปากจมคอนำเหมือนเจ้าที่เจ้าทางเฮานี่ล่ะ จมไปจมมาเพิ่นได้อีหลีก็ยังว่า
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้นั่น ก็เห็นลอยมาก็มี538
บุญธรรมหันมาแหน่
ปูกระซิบแต่
แม่นปู่แบบว่าคันว่าเพิ่นกระซิบกะนั่นคือเพิ่นบอกว่าไปซื้อเอา538แต่ว่าจะหลับตาลงก็คือจังลอยองลงลงมาโตซ้ำแขนเนี่ย
จ้า
ครับ
ก็เลยว่าป๊าดข่อยเคยได้ยินตั้งแต่คนว่าเลขลอยมา บัดนี้มาถืกเจ้าของข่อยเชื่อแล้วเด้อว่า
อืม
ข่อยเชื่อแล้วบัดนี้ซั่นดอก ตั้งแต่กี้ว่าเลขลอยมาเลขลอยมามันลอยมาจังไดซั่นเด้
แสดงว่าปูเพิ่นให้นี่ก็คือ538
ค่ะ
แม่น538นี่ เจตูนี่ตามมาตั้งแต่หลายงวดแล้ว บัดนี้งวดนี้คือสิแม่นเพิ่นสิเน้นให้ว่ามันสิออกแล้วล่ะเบิ่งทรงคือเพิ่นสิว่าจั่งซี้ล่ะ งวดนี้วันเถาะ ก็เลยมั่นใจ งวดนี้ข่อยว่าข่อยสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ มันบ่ทันได้ดัง แต่ว่ารอเบิ่งแม่ตะเคียนมื้อแลงนี่เพิ่นได้ตัวใดคันแม่นได้ตัวเดียวกันนี่ข่อยสิอัดเลยพี่บุญธรรม
ครับ
ข่อยสิอัดเต็มๆเลย เพราะว่างวดวังหันเพิ่นให้
ถามมันตรงกันเนาะครับเนาะ
แม่น งวดวังหันเพิ่นให้แล้วข่อยบ่เอา
ได้ตัวใดสิอัดเจได้ตัวใด
538กับ75เนี่ยข่อยสิอัดเอาเต็มๆเลยงวดนี้วันเถาะ
งวดนี้สิอัดตัวนี้บ่
ถ้าออก538กับ75หมู่เจ้ามาหาข่อยเลย
เฮ็ดจังได
สลองเลยบ่ครับ
สลองเลยข่อย สิล้มงัวเป็นโตเลยวันเถาะ
ครับ
ถ้าออกตัวนี้บ่
มาเด้อ แมน
ย้ำตัวเลขนะเจ๊
538กับ75
ถ้าออกตัวนี้
แมนจ้า
จะล่มงัวตัวหนึ่งบ่
ล้มงัวตัวหนึ่งเลยพี่น้อง มาหาเจตู่โลดมาตามเบอร์โทรศัพท์ก็ได้พี่บุญธรรมเขียนเบอร์โทรเพิ่นแหน่เตียออก
เบอร์หยังเจ๊เว้าฟังมองนี่ก่อน
096 360 3985ถ้าเลขออกภายในชุดมูนี่นี่พี่น้องมาเลยเหมารถมาเลย
เหมารถเลยมากินลาบงัวบ่
แมนมาหาเจตู่เลย
เจตู่สิเลี้ยงเลยค่ะ
ข่อยสิล้มงัวให้เป็นโตเลยวันนั้นเถอะ
ย้ำเบอร์โทรใหม่นะครับ096
ค่ะ
096 096 360 3985
3603985
แมนค่ะ ถ้าเกิดออกชุดนี้นี่พี่น้องมาเลยผู้ใดมาบ่ถือก add ไลน์มาเบอร์นี้โทรมาเลยเจตู่สิส่งที่กัดให้พี่น้อง มาโลดจังได้เจตู่มั่นใจงวดนี่มั่นใจอีหลี
538กับ75เนี่ยมันบ่ครับ
แม่นเพราะว่าดวงเขามาโดนแล้วด
ครับ
วงเจตู่เขามาหลายงวดแล้วแต่ว่ามีงวดวังหันล่ะ มันแบบว่ามันเขาให้เครื่องเดียวก็เลยเป็นบ่มันแหม
จ้า
เขาให้เครื่องเดียวก็เลยเป็นแบบโอ้ยบ่มัน
ตัวใดก็เจ้ย้ำอีกแน่
538กับ75
ค่ะ
ค่ะพี่น้อง เว้าเลี้ยงเกตูนี่ย่านตั้งแต่เลขล็อกแค่นั้นล่ะ คันบ่ล็อกนี่ข่อยว่าบ่หลุดบ่รอด
บ่รอดแม่นบ่ค่ะงวดนี้
บ่รอดแม่นจ้ะ
ไปกินลาบงัวแน่นอน
ได้กินแท้แน่นอนพี่น้องกัน3ตัวก็เอาไปตัดเองเพราะว่าคันตัดให้มันสิหลายตัวอันผู้บ่มักตัดก็จัดมันตัวเดียวเค็งๆไปโลด แต่ว่าเจตูนี่เจตูสิตัดเด้เพราะว่าบัดยามเจตูถือกมาบัดสิว่าจักถือกอยู่ไสดอกผัดสิว่าเด้เพราะว่าข่อยตัดเด้
แม่นค่ะ
ตัดออกเลยวันเถาะตัดฉีกขั้วออกให้มันครบ
ขี้ตัวบ่ ต้องคั่วต้องคั่ว
เพื่อออกไปกลับนำเนาะค่ะเนาะ
ไปกลับน้ำบัดยามนั้นเพิ่นว่าอันเจ้าคือได้อยู่ผู้เดียวแท้เจ้าคือบ่ให้หมู่นำบัดสิว่าเนาะ
โอปอมาแล้ว
มันบ่แม่นวางซั่นเด้
จ้าแม่น
บางที่เพิ่นให้มาจั่งซี้เฮาก็ฮู้จักครัวเนาะบ่ว่าอาจารย์ใดคือกันหมด
ค่ะ บ่กลับเฮาตับแตกเด้เนาะค่ะเนาะ
ตับแตกข่อยเห็นบ่ว่างหัน ข่อยได้75 795ข่อยซื้อ3ตัวข่อยบ่ตัด ข่อยว่า2ตัวมันได้หน่อยข่อยบ่ตัดพี่น้อง
ที่มาของตัวนี้แหละเจ็ดตัว
อันที่มาของตัวนี้นี่มันสิเป็น สวัสดีค่ะ ที่มา318นี่มันสิเป็นเลขอัน เลขไอ้นั่นของเกตูเลขไอ้ สูตร เลขสูตร
อืม
ทิมบ่ได้คือกันนั่นนี่
ครับ
จ้า
วิ่งเข่าเครื่องพี่บุญธรรมกับเจตังเคยมาเฮ็ดล่ะ
ค่ะ
ให้สามโตก็มาทั้งสามโตแม่นบ่งวดนั่น นั่นล่ะ
แม่นจ้า
เจตู่ก็เลยว่าทิมบ่ได้แม่นชุดนี้ล่ะ พี่น้อง
ค่ะ
FC ก็พิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
พร้อมที่สิเบิ่งไปพี่น้อง
พร้อมแล้วค่ะ
พันสิว่าอีนางอันนี้ล่ะบ่เว้าแวบๆอยู่ล่ะบ่เอาอันโตเลขโตเบอร์ขึ้นให้เบิ่งอันนี้สิพาไปรับทรัพย์เด้อ ไปรับทรัพย์ ลอยมาโตทอแขนนี่ ข่อยบ่เคยเห็นเลขลอยมาจักเที่ยข่อยเห็นพี่น้อง ข่อยเห็นเลขลอยมา
เห็นครั้งแรกบ่ครับ
ลอยมาตัวใหญ่บ่เจ๊
โตซ้ำแขนนี่เจ้ซ้ำแขนเนี่ยซ้ำแขนเนี่ยลอยองลงลง
อ๋อตัวซ้ำแขนเด้อค่ะ
เจ้าข่อยรับตาบ่ทับตากูซะบ่
โตได้ก่อครับลอยมา
<laughs> มันโตใหญ่คักหลายนะ
โตได้ก่อครับที่ลอยมา
เลขลอยมานั่นก็คือ538
ครับ
<coughs> พันสิว่า <coughs> เจ้าคือบ่บอกข่อยแน่พันสิว่า คั่วน้ำ <coughs> ขอโทษพี่น้องเด้อ
ค่ะ
มอนยาเขาอีกหรือบ่
<laughs> อย่าเฝ้าเขาแต่เศร้าไรต่อ นี่ล่ะพี่น้องมีซ้ำนี่ล่ะ มั่นใจมากข้าว่าข้าข่อยย่านตั้งแต่แค่ล็อกแค่นั้น แต่ว่านี่คือข่อยมั่นใจเต็มประตูแต่พี่น้องอย่าลืมไปคั่วเอาน้ำ
ตัดเป็นวินนะเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะไปตัดไปวิ่นไปคั่วออก
ครับ
ไปคั่วออกเอา อันเจตูนี่ถือต่ำโลดแล้วคันออกภายในอยู่นี่
อืมตั้มตัวไหนเจ๊ตั้มตัวไหน
นี่แล้ว
นี่อีหยังนี่
เอา
เว้าเลขแน่ตัวไหน
ลาง มันมาสามเด้
หืม
บ่
ลางมันวิ่งสามเด้
อ๋อหนึ่ง
บนวิ่งแปดล่างวิ่งสาม
เอ้าคำว่า18ไปใส่
<coughs>
I love you แล้วพี่น้อง
I love you พี่น้อง ไอเงินไอทอง8บน3ล่างสำหรับสายออกกำลังกายเด้อ8บน3ล่าง กันหนึ่ง บางทีเจตู่เคยเห็นแล้วมันจะมากอดข้อกันมา กอดข้อกันมาแบบนี้ จังเจตังกับพี่บุญธรรมน่ะเคยเฮ็ดมาเฮ็ดชีพคือกอดข้อกันมา จักว่าจักงวดเนาะเจเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเจตู่ให้วิ่ง3โตนี่กอดข้อกันมา มาเทิงข้างล่างเทิงข้างเทิง เนี่ยมันสิแยกกันมาบางที่3 18มาล่าง38มาบนจังสินะมันสิเป็นแบบนี้นะพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ อย่าพลาดแต่ว่าสำหรับเลขลอยมานี่ก็คือ531เอ้ย538นี่ มันนี่มันมาเข้ากับชุดนี้ดิ นี่ล่ะเป็นหยังเจตู่คือมั่นใจว่าเฮ็ดจังได้ก็มางวดนี้ บาฟ้าไว้ก็บ่ฟัง ลั่นต่ำเลยวันเถาะ
ว่าจะไดก็เจ๊
สุดลาบงัวบ่ครับ
บาฟ้าไว้ก็บ่ฟัง
ว่าจังไดก็
ลั่นต่ำเลยคันว่าเลขฝันเลขลอยมาเลขสูตรเข้ากันหมดเลยงวดนี้ เข้ากันหมดสุอย่างสุแนว ถ้าฝันสูตรลอยมาตำกันยังซี่พี่น้องเอ้ย ข่อยสิล้มงัวเป็นโตเลยอยู่ในนี่หมู่เจ้ามาโลดมาตามเบอร์โทรศัพท์นี่ล่ะข่อยสิล้มงัวให้เป็นโตเลย
โตไดล่ะเจตู
มี538กับ318 538กับ318
538 318 นะคะ FC
แล้วก็ 75 แค่นั้น พี่น้องมาโลด ได้แท้ข่อยบอกเลยว่าลอยองค์ลงลงมาโตทอแขนเนี่ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ